ป้ายแดงหนึ่งล้านหกแสน พอเป็นมือ สอง แล้วเหลือเท่าไหร่ไปดูกัน วันนี้ลุงพามาดู Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบหก สีขาว สีหายากอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น Minor Change จากรุ่นที่แล้ว เปลี่ยนโฉมมาจากหน้าแชมป์มาเป็นหน้า All New คันนี้ไฟมาพร้อมโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี กับ Daytime Running Light กันชนหน้าชุดนี้เปลี่ยนมาให้ทรงสปอร์ตมากขึ้น มาพร้อมกับล้อแม็กปัดเงา two-tone อลลอยขอบ สิบแปด ตัวนี้จะมี สองจุดแปด อยู่ สอง รุ่น แต่คันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นจัดเต็ม ภายในคุมโทนสีน้ำตาล เบาะปรับไฟฟ้า พวงมาลัย สาม ก้าน multifunction มาพร้อมกับ Paddle Shift คอนโซลกลางเป็นแบบ soft touch แอร์เป็นแบบดิจิตอลพร้อมกับ Econ Mode ช่วยในการขับขี่แล้วก็ประหยัด มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะ ก็คือเบรกของรุ่นนี้ยังเป็นเบรกมือเหมือนรถกระบะอยู่ ส่วนรุ่นอื่นเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็นเบรกไฟฟ้าแล้ว เพื่อนๆคิดว่ารุ่นนี้มันควรจะเปลี่ยนเป็นเบรกไฟฟ้าได้หรือยังภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย เบาะที่ สาม สามารถเอาลงมาใช้งานได้ เหมาะกับครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกนั่งเจ็ดที่นั่งสบายๆ ด้านท้ายคันนี้เป็นแบบประตูไฟฟ้า มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง และก็ปีกนกใหญ่ๆ สามารถพับเบาะเก็บได้ ยังเหลือพื้นที่วางสัมภาระได้อีกเยอะ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้เปิดมานานกว่า สิบ ปี การันตีด้วยยอดขาย รับประกันคุณภาพ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน ใครที่กำลังหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ลุงบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจคลิกคอมเมนต์ครับว่าสนใจแล้วลุงโอ๊ตจะจัดให้